สวัสดีครับวันนี้เคยทำไปหลายครั้งแล้วก็บางทีแบบ มันมีบางท่อนที่มันไปโดนตรงตำแหน่งที่เขา mark ไว้ remark ไว้ว่า เวลาเช็คแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ จริงๆเราก็ไม่ได้เล่นเพลงของเขาหรอกแต่ว่ามันเป็นลักษณะของการ education นะครับมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่จะวุ่นวายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์มากนักนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาตรงนั้นมาเล่น ในเชิงพาณิชย์หรือในเชิงอะไร ถ้าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยมันก็น่าจะมีกฎหมายที่ third party ที่คุ้มครอง กับเพลงนี้ Hotel California เพลงนี้มีลักษณะที่เป็นโซลแบบ จังหวะยกกระชับที่ค่อนข้างออกจะเหมือนเป็น กึ่งกึ่งเร็กเก้นะฮะถ้าจะพูดกันสมัยใหม่ก็น่าจะ เอาไปทั้งแนวคิดแบบในสมัยนั้นนะเพลงลักษณะแบบนี้มันจะไม่ค่อยมี พอ Eagles ทำออกมาเนี่ย Eagles ทำออกมาเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ทุกวันนี้ก็เป็นเพลงอันดับหนึ่งของโลกนะ ที่ทุกคนอยากจะศึกษาอยากจะเล่นได้นะครับอันนี้วันนี้ผมจะมาพูดให้ละเอียดยิบเลยนะครับ คอร์ดเขาเนี่ยเป็นใช้คอร์ด minor แบบคู่5นะ คู่5ยังไง นะครับ A E G D E B แล้วก็ F sharp B minor แล้วไป F sharp 7นะทีนี้ลักษณะจังหวะเขาก็จะเป็น จำไว้นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีผลต่อการเล่น lick ของ intro นะ นะฮะเอาละคอร์ดมันก็จะ จำไว้นะฮะสองคอร์ดเอา B minor กับ F sharp 7 คู่5แล้วก็มาที่ A กับ E จำทีละ2นะฮะ B minor F sharp F sharp 7 มายังไง C 7 นะฮะ D 7 E 7 F 7 F sharp 7 จับแบบ 7 อย่างเงี้ยนะฮะเห็นนะฮะ B minor F sharp 7 A กับ E เสร็จปุ๊บมา G กับ D แล้วมาที่กลับมาที่ E minor คอร์ดหนึ่ง มีโผล่มาคอร์ดหนึ่งติ่งหนึ่งนะฮะ แต่จริงนี้ก็เป็นB minor กับ E minor ก็มันก็เป็น อะไร sub minor ของกันนะฮะ E นะ ก็มามี E minor โผล่มาคอร์ดหนึ่งแล้วก็กลับไปที่ F sharp 7 F sharp 7 นะ เอาละมาดูกันนะครับเขาเล่นก็จะเป็นลักษณะ shuffle แบบเมื่อกี้นะ นะเอาละเอาไปใช้งานได้นะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนเป๊ะซะทีเดียวนะครับเพราะว่าโดยลำพัง Eagles เองเล่นบนเวทีก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะ หลายครั้งที่เขาเล่นก็อยู่ใน feel แบบนี้แต่ว่า ก็มีลูกเล่นมีอะไรที่โผล่เข้าไปด้วยความจงใจหรือด้วยความเป็นศิลปินที่เขาสามารถปรุงแต่งอะไรก็ได้ให้มันฟังดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับอันนั้นก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งของความเป็นนักดนตรีนะ ความเป็นนักดนตรีที่เล่นเป็นกับเล่นได้ไม่เหมือนกันเล่นได้นี่อาจจะก๊อปปี้ได้ทำเหมือนได้นะครับ แต่เล่นเป็นเนี่ยคือทั้งก๊อปปี้ได้ทั้งสามารถเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคิดให้ดีกับคำพูดนี้นะฮะ ได้สองคอร์ดนี้ฮะ นะ สองคอร์ดนี้นะแล้วก็มา A นะครับ มานี่อะไรฮะ A ตรงนี้มันจะยากนิดหนึ่งนะฮะเพราะนิ้วก้อยจะต้องทาบอย่างนี้นะ นี่ฮะ A นะทันนะครับ A แล้วมา E แล้วเหมือนเดิมก็มาที่ G เหมือนเดิมฮะ เหมือนกับเมื่อกี้นะฮะ G ใช่ไหม อ้าวมั่วแล้ว ยังไงวะ นะฮะ สังเกตว่า2 pattern นี้ก็จะเหมือนกันคือจาก A ไป E แล้วก็จาก G มา D ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันมีความแว้งแว้งอีก วุ่นวายสักหน่อยนะฮะ มาดูกันนะครับ ครับคอร์ดก็ แทบจะอย่างนี้ทั้งเพลง มีแค่ท่อนแยกเท่านั้นนะครับ มันก็เหมือนเดิม ผมก็ไม่ได้แกะให้มันเหมือนนะฮะแต่ว่าเอาไปเล่นแล้ว feel พวกเนี้ยก็ใช้งานได้ดีทีเดียวก็เล่นแล้วมันก็ฟังเป็น Hotel California นะครับ อีกทีนึง นะ ครับตรงนี้ A ครับ เอาล่ะทีนี้ มาดูท่อนโซโล่นะครับ ผมเคยทำไป2รอบแล้วนะฮะหลายรอบนะฮะจากทั้งเก่าๆเมื่อก่อนหน้านะฮะ ก็ติดลิขสิทธิ์หมดผมก็ลบทิ้งหมดนะฮะ ท่อนแรกครับหลังจากที่ย้ำ นะครับ นะครับ เพลงนี้เอฟเฟกต์สมัยใหม่เนี่ยมี harmonizing harmony อยู่ในตัวเนี่ย บางครั้งกีตาร์ตัวเดียว <laughs> ก็เล่นกับวงกับเพลงนี้ได้นะแต่ Eagle ใช้จริงๆเครื่องดนตรีเขาเยอะนะฮะ มือกีตาร์ 3-4 คนบางที backup ด้วย ตัววงเขาด้วยเสียงมันกระหึ่มมากนะทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้า 3-4 ตัว เล่นประสานกันตั้งแต่เกลนเฟย์จอร์ดอนเฟลเดอร์ โจวอลส์นะฮะถ้าพอวอลส์นั่น ศูนย์หน้าลิเวอร์พูลยุค 90 <laughs> อ่ะโจวอลส์นะครับ โจวอลส์นะฮะก็อ้าวมา อันนี้เสียงครึ่ง ดันให้จังหวะดีๆฮะ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เหมือนเดิมฮะ ไอ้แล้วลูกเนี้ย นะ แล้วก็กลับมาที่เดิม นะ นะครับ แล้วก็ นะครับ นะครับ เขาจะใช้ pentatonic 2ตัว นะ นะ ไม่ได้ นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นลูก Blue Licks Blue Lock ธรรมดานะฮะจะเล่นให้ออกมาคล้ายๆอย่างเงี้ยจะสลับ ตรงนี้ก็ได้หรือจะไม่มีตรงนี้ก็ได้นะฮะ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ นี้ก็ได้ นะครับ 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 ครับ แล้วก็ ตรงนี้ นะปิกเสียบ เนอร์แบบบลูส์ นะฮะน่าจะทันฮะดูซ้ำๆไปก็เผื่อที่ความเข้าใจนะ ลูกที่อยากจะเน้นเนี่ยก็คือไอ้อย่างนี้นะ นิดนึง เนอร์แบบบลูส์ นะ นะ ไปฝึกกันครับ